สวัสดีครับผมพี่ๆนะครับ ใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วแสดงว่าได้ผ่านด่านแล้วก็ ได้ เรียนรู้นะครับมาระดับหนึ่งแล้วสำหรับการเทรดนั่นเองนะครับ ต่อไปครับเราจะมาดูในส่วนของวิธีการที่เราจะเข้าซื้อเข้าขายบ้างนะครับ ว่าเราต้องกดตัวไหนแล้วก็ปุ่มไหนจะซื้อปุ่มไหนจะขายยังไงนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับผมพี่ๆรู้แล้วเนาะว่าหน้านี้มันเป็นหน้าซื้อขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกคู่ในการเทรดได้จากหน้านี้นั่นเองนะครับ อ่าอย่างผมเองผมจะไปเลือกคู่ จี ยู แล้วกันเนาะ อ่าคู่คู่นี่ อี ยู ดีกว่านะครับ คู่ อี ยู นะครับผมเราเห็นกราฟแล้วนะครับว่ากราฟกำลังลงนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะมีส่วนนี้ส่วนนี้จะเป็นกราฟ ส่วนนี้จะเป็นการซื้อขายแล้วก็ข้างล่างนะครับจะเป็นการตั้ง take profit หรือและก็ stop loss นะครับหรือว่า ที พี เอส แอล ของเรานั่นเอง ทีนี้ผมจะเข้า sell นะครับ ศูนย์จุด ห้า หลอตนะครับอ่านี่คือหลอตของเรานะครับ เราสามารถเพิ่มลดได้นะครับผมต้องบริหารพอร์ตวางแผน Money Management นะครับโอเคอันนี้ผมกด ศูนย์จุดห้า หลอตนะครับ ผมเห็นว่า กราฟลงผมก็เล่นฝั่งไหนครับ ฝั่ง sell กด sell ได้ เห็นกราฟขึ้นนะครับ ก็เล่นฝั่ง buy นะครับผมโอเค ผมกดฝั่ง sell เนาะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะตอบ yes หรือว่าใช่นะครับ โอเค ตอนนี้ออเดอร์นะครับของคู่ อี ยู นะครับมาแล้วเห็นไหม นะครับ ตอนนี้ติดลบ สิบ ยู เอส ดอลลาร์แล้วนั่นเองนะครับ นี่คือการเข้า sell นะครับ ถ้าเราจะเข้า buy ล่ะ เราก็แค่กดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้คือกรณีที่กราฟขึ้นนั่นเองนะครับ อ่า ง่ายไหม ง่ายใช่ไหม จะเห็นว่า ที พี กับ เอส แอล ผมยังไม่ตั้งเลยเนาะ ผมจะกลับมาตั้งภายหลังนะครับ อ่า ดูนี้ ดูที่ผลงาน นะครับ แล้วก็ผมจะเลือกที่ อี ยู เนาะ เมื่อกี้เราตั้ง อี ยู เห็นไหมว่ารายละเอียดของเขาเนี่ย จะยังไม่มีคำว่า stop loss กับ ที พี มันจะเป็นขีดอยู่ เห็นไหม จะเป็นขีดอยู่ นะครับ ก็คือยังไม่ได้ตั้งราคาไว้นั่นเอง นะครับผม ทีนี้เราก็จะตั้งราคาครับ ก็กดไปที่ออเดอร์นี่จิ้มไปเลยตรงนี้เลยนะครับ จิ้มไปเลย จิ้มปุ๊บ เราก็จะมาเปิด ตรงนี้ครับ เห็นไหม ที พี กับ เอส แอล โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะตั้ง อ่า ที พี สัก หนึ่งจุดศูนย์เก้าห้าร้อย แล้วกันนะครับ หนึ่งจุดศูนย์เก้าห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่า ตั้ง เอส แอล ไม่ดีกว่า หนึ่งจุดศูนย์เก้า หนึ่งร้อย นะครับ แล้วผมจะตั้ง เอส แอล ที่ หนึ่งจุด อ่า หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วกันนะครับ โอเค หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง ละกันนะครับ เขาก็จะคำนวณให้เรานะครับว่าถ้าเกิดว่าเรา ที พี นะครับ เราจะได้กำไร สองร้อยห้าสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ ถ้าเกิดเราโดน เอส แอล นะครับ เราจะเสีย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ นั่นเองนะครับ โอเค เมื่อเป็นอย่างนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ ที พี กับ เอส แอล เนี่ย เอามาจากไหนนะครับ ถ้าเกิดเราเทรดตาม Signal นะครับผม เราก็จะเอามาจากที่โค้ชส่ง Signal ให้เราเนาะ เอามาใส่นะครับ เอามาใส่ภายหลังได้นะครับ อืม กดบันทึกการเปลี่ยนแปลง ใช่ เพียงเท่านี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีแจ้งเตือนนะครับว่าเราได้ตั้ง อ่า อ่า เราได้ตั้งออเดอร์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ไงนะครับผม เห็นไหม มี stop loss แล้ว มี ที พี แล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับผม เราก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะคะ นี่คือจบแล้วนะครับ สมมุติว่าถ้าเราจะปิดกำไรล่ะ สมมุติว่ามันได้กำไรแล้วกัน หรือขาดทุนเราต้องการปิดออเดอร์แล้วอ่ะ เราจะทำยังไงดีนะครับ เราก็มาหน้านี้เหมือนเดิม แล้วเราก็กดติ๊กถูกครับ เราต้องการปิดออเดอร์ไหน เราก็ติ๊กถูกออเดอร์นั้นนะครับ และเราก็กดคำว่าปิด แล้วเราต้องตอบคำว่าใช่ ปุ๊บ เรียบร้อยครับ นี่คือผมปิด ปิดแบบนี้คือขาดทุน โอเคไหม ปิดแบบนี้คือขาดทุน ยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ซึ่งผมปิดให้ทุกคนได้เห็น ออเดอร์ล่วงหน้าคืออะไรนะครับ ไม่มีนะครับ อันนี้คือการตั้งออเดอร์ซื้อขายล่วงหน้า ปิดออเดอร์นะครับ นี่ มันจะมาอยู่ตรงเมนูปิดออเดอร์ตรงนี้นะครับ นี่เมนูปิดออเดอร์นะครับ เห็นไหม อี ยู เมื่อกี้นะครับ ปิดติดลบมา สิบเก้าจุดห้าศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ นี่ อันนี้ปิดติดลบมาหมดเลยนะครับผม โอเคไหม ผลรวมติดลบ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ นี่คือการปิดออเดอร์นะครับ โอเคไหม การซื้อขายกด buy sell ไม่ยากใช่ไหม แค่เลือกให้ถูกคู่ครับ โค้ชส่งสัญญาณคู่ จี เจ เราคลิกเข้า จี เจ ครับ โค้ชบอก buy buy โค้ชบอก sell เรา sell นะครับ อันนี้ก็คือเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนั่นเองนะครับ แล้วเรามาตั้ง จี พี เอส แอล ทีหลังนั่นเองเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เพียงเท่านี้ด้วยนะครับ ลองฝึกกันดูนะครับ